วันนี้อีฟจะเป็นอีฟกับเวหาจะเป็นการ์ด
ครับ ได้
YMC
Un qué? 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 Un qué?
ออกมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เที่ยง
โอ้ย
บนเทลงมาเทลงมา
ตัวตามเธอมากี่วันรัก ก็เด็กกว่าเธอนิดเดียว
สวัสดีค่ะพบกับอีฟอีกแล้วนะคะ
ดี
แต่วันนี้อีฟไม่ได้มาคนเดียวนะคะ อีฟมากับเวหานะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักเวหาแล้วนะคะ มาจากคลิปบ่อยๆค่ะ
ผมชื่อเวหาครับ7 ขวบครับ วันนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับภาษา
หรือภาษาอังกฤษ National Science Museum ค่ะ
เข้ามาใกล้ๆอีฟหน่อย ทั้งสองคนเคยมาที่นี่ยังครับ
เคยมาค่ะ
เคยมาแล้วครับ
3 ทีค่ะ
ไปหาก็3 ที
วันนี้อีฟจะเป็นอีฟกับเวหาจะเป็นการ์ด
ครับ ได้
YMC
สามองตาบ่อยจะตายก็อยากให้เธอรู้ใจ สาทำตาให้ซึ้งยังไงก็ไม่เห็นเธอมองสักที
เดี๋ยวขึ้นไปเลยนะคะ ไปหาเราด้วยไป
ใกล้ๆตัวเธอมองข้ามกันไป ไปชื่นไปชมที่คนอื่น ให้ฉันทำตัวเก๊ๆกังๆแบบนี้ โอ้ว้าวว้าว
ทุกคนอยากขึ้นไปชั้นสองแบบ
ขึ้นมาชั้นสองเหมือนเรานะเพราะเรามันประตูล็อกเราก็ไปไม่ได้
แล้ว
อ้าวทำไมมาตรงนี้ล่ะ
เมื่อกี้รอเล่นขึ้นไป
เอาแก้คุณยายเหรอเมื่อกี้
ไม
ใช่
่
ใช่
ไม่
ไม่
แต่กี้พูดเป็นปีเลยคุณยายบอกว่า ไหนที่เขาทางไหนชี้เรื่อง
เข้าตรงนี้
นี่
ใกล้ๆตัวเธอมองข้ามกันไป ไปชื่นไปชมที่คนอื่น ให้ฉันทำตัวเก๊ๆกังๆแบบนี้
มาซื้อบัตรก่อนนะคะเด็กเข้าฟรีค่ะ ตอนนี้เราจะไปดู Science Room นะคะ
ดาวเยอะมากเลย แต่ก็ไม่เคย
นี่นะคะรอบเรารอบ
รอบบ่ายสอ
บ่ายสองค่ะ
ง บรรยากาศ การ
เราจะดู
ดูดาวเมืองเบื้องต้นโลกแห่งไดโนเสาร์
ดาว Basic Stargazing Dinosaur
ไดโนแพล
ว้าวนั่นเป็นไดโนเสาร์ด้วย
Dinosaur I am a dinosaur.
เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ว้ายเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo R E S ระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับ
มืดไหม เห็นไหม เห็นไหม
เห็นเลยมืด
จักรวาลมีเส้นทาง
เห็น
มาก
พิเศษ
ไหมมืดมากเลยตอนนี้เรากำลังดูหนัง
เลย โอ้ดูนี่นะ
เอาละค่ะ โอ้โห รอบนี้เยอะมากนะคะ ก็ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ภูมิอยู่ที่บริเวณขั้วของดาวอังคารด้วยนะคะ ก็จะมีภูเขาที่สูงมากๆเลยอยู่บนดาวดวงนี้นะคะทุกคนไปทัวร์ดูทุกดวงเลยในช่วงท้ายด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้กลับสู่โลกของเรากันอีกครั้งหนึ่งกันก่อนนะ ดูเหมือนวันนี้หรือเปล่า โอเคนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะพัก เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูกันไปนะคะ
เห็นไหม
ให้เราได้เห็นแตกต่างกันนะคะ โอเค วีนัสนะคะดวงนี้ร้อนที่สุดเลยนะคะ อาจจะมาที่ดาวศุกร์ก่อนใกล้ๆกันนะคะ Mercury Mercury อันนี้อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ของเรามากที่สุดใช่ไหม นี่ฉายาเตาไฟแช่แข็ง โอเค แล้วก็ต่อไป ลำดับที่3จะเป็นโลกของเรานะคะ แวะๆหน่อย แวะดื่มน้ำนะคะ นี่บ้านของเราน่าอยู่ที่สุดแล้วใช่ไหม
ถ้าหากเธอยังไม่ get ก็ please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo R E S ระยิบระยับจะเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปเพราะไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงและนั่งคลอเคลียร์ตามก้าวจะทัดแสนตะกัน
สำหรับการดูดาวบรรยากาศของเราในวันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้สนุกไหมคะ ถ้าสนุกขอเสียงปรบมือหน่อย ต้องพาเรากลับมาส่งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูหนังกันต่อเนี่ย สนุกสนานแล้วก็ได้รับความรู้กัน วันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณ
ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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 
ดูเสร็จแล้วนะคะเวียนหัวมากเลย
แล้วนะครับ เวียนหัวมากเลยแต่สนุกมาก
ความรู้ solar system ดาวกับ
จำ
ไดโนเสาร์
ชอบดาวอะไรที่สุด
ชอบดาวลูกเดลูก
หายชอบหาย
หมี
หายชอบดาวหมี
หมีเห็นชอบหมี
ค่ะ
ชอบดาวหมีเอาไปหาชอบดาวไหนไปหาชอบ
ฮะ เออชอบดาวหมี
ดาวหมีเหมือนกันเหรอเรตติ้งที่หน่อย เรตติ้งการดูดาว เป็น
เต็ม10
ค่ะ
ไปอุโมงค์เดินที่ทูเลน
อุโมงค์เจอนี่สุเลน ครับ ไป
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันชั้น
ชั้นสอง
2 นะคะ
คะว่ามันมีอะไร
มันมีอะไรบ้างไปดูกัน
นี่คือปฏิบัติการมิชชั่น 51A กู้ดาวเทียมสื่อสารที่เครื่องยนต์
อุ้ย อุ้ย
กระสวยอวกาศ
อุ้ย
หน้า
ลูซี่ นี่คือลูซี่
เมื่อ
เดี๋ยวไปชั้นสามนะคะ
เดี๋ยวไปชั้น3นะคะ
บาย ไป earthquake ค่ะ นี่คือ Earthquake นะคะอีฟกับเวหาจะลองนะคะ
ด้วยครับดีไหมคะ
Oh no. Oh no. Oh no. Oh no.
เขาจำลองแผ่นดินไหว
ทุกมือครับดูนี่ครับ
และยืนสิยืนยืนยืนจับตรงนี้
ไหวเท่าไหร่แล้ว5
อ๋อ
แล้ว
แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซาแต่แบบพันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซาแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยิ่งสู้ตาย
มาลองแผ่นดินไหวนะคะ
รอบหนึ่ง นี่แม่ดูอันนี้
แต่มันจะแรงแรงขึ้นนะคะ
คันหู โอเคไหมพ่อ
มันสั่นเลยอ่ะแบบ ตึงตึง ใครที่มาที่นี่อีฟแนะนำให้เล่น Earthquake นะคะ โอ้มาละก็เกยมาละก็เกยมาละก็เพียง โอ้มาละก็เกยมาละก็เกยมาละก็เพียง
เดี๋ยวเราจะโชว์เวทมนต์ให้ดูนะครับ หล่น
พอแล้วพอแล้ว Have to catch the ball. Ah, it's my turn.
ซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซาแต่แบบหันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซาแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่นยิ่งเจอยิ่งสั่นยิ่งเจอยิ่งสั่นยิ่งเจอยิ่งเจอยิ่งสั่นยิ่งสั่นซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซาแต่แบบหันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซาแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่นยิ่งเจอยิ่ง สั่นยิ่งเจอยิ่งสั่นยิ่งเจอยิ่งสั่นก็ยิ่งสู้ตาย
ชั้น 4แล้วนะครับ
It's time to begin. Now count it in. 5, 6, 7, 8.
My boot scooting baby is driving me crazy. My obsession from a western, my dance floor date, my rodeo Romeo, a cowboy got from head to toe. Wanna make you mine, better get in line. 5, 6, 7, 8.
เดี๋ยวเราจะลองไปขับรถแทรกเตอร์กันนะครับ
My boot scooting baby is driving me crazy. My obsession from a western, my dance floor date, my rodeo Romeo, a cowboy got
I control ให้กับทุกคน
Wanna make you mine, better get in line.
โอเค
มายังไม่เสร็จ
7, 8.
ดูเสร็จแล้วมีขายของเล่นด้วยนะครับ
Foot kicking, finger clicking, leather slapping, hand clapping, hip bumping, music thumping, knee hitching, heel and toe, floor scuffing, leg shuffling, big grinning, body spinning, bumping, stomping, pumping, jumping, sliding, gliding, here we go.
My boot scooting baby is driving me crazy. My obsession from a western, my dance floor date, my rodeo Romeo, a cowboy got from head to toe. Wanna make
วันนี้
เรา
เที่ยวพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะ
ถามความรู้สึกหน่อยสนุกหรือเปล่า
สนุกค่ะ
ชอบอะไรที่สุดเลย
อีฟชอบ Earthquake ค่ะ
เวหาก็เหมือนกันชอบ Earthquake
ไหนทำ earthquake ให้ดูหน่อยเป็นยังไงนะ เราได้ความรู้อะไรบ้างไหม
ได้ความรู้เหมือนเดิมเพราะว่าเวหาเคยมาหลายครั้ง
ใครที่ว่างมาที่นี่ได้นะคะ ทั้งสนุกและก็ได้ความรู้ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดชักโครกเพราะว่าแม่หนูรวยบ๊ายบายอุ้ยฝนเทลงมา อุ้ยฝนจะตกแล้วฝนเทลงมาเทลงมา สวัสดีค่ะ ฝนเทลงมาเทลงมา ให้นะ